ทัศวรรณ เสนีย์วงศ์ ณ อยุธยา สรพงษ์ ชาตรีคือรักแรกและรักสุดท้าย ซึ่งอาโยเคยเปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม การคุยแซบโชว์พูดถึงชีวิตรักกลางกองถ่ายยกสรพงษ์คือรักแรกรักเดียวและเป็นรักสุดท้ายของชีวิตแต่สุดท้ายแล้วทั้งคู่ต้องเลิกราแยกทางกันไปโดยอาโยชี้แจงเหตุแยกทางว่าไม่ใช่เป็นฝ่ายที่ถูกทิ้งแต่ตนเป็นฝ่ายถอยออกมาเอง อาโย ทัศวรรณ เสนีย์วงศ์ ณ อยุธยาเปิดใจพูดถึงเรื่องราวความรักของตนเองกับสรพงษ์ ชาตรีกับชีวิตรักในอดีตว่าสมัยนั้นไม่เหมือนทุกวันนี้ต้องปิดบังซ่อนเร้นเปิดเผยไม่ได้ เพราะตอนนั้นไม่ว่าพระเอกนางเอกคนไหนมีครอบครัวเรตติ้งจะตกทันที กระทั่งอาโยตั้งครรภ์โดยอาโยเล่าว่าตอนนั้นเป็นข่าวดังมากเราถูกสะกดรอยตามเป็นแถวแทบไม่ต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวเพราะเขาตั้งโต๊ะให้เราเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วกระทั่งให้กำเนิดลูกสาวน้องขวัญ พิมพ์อัปสรเทียมเศวต อย่างไรก็ตามชีวิตคู่ของอาโยและอาเอกสุดท้ายก็ต้องแยกทางกันโดยอาโยเล่าว่าไม่ใช่เป็นฝ่ายที่ถูกทิ้งแต่ตนเป็นฝ่ายถอยออกมาเอง